ทุกๆคนรู้ไหมครับว่า 70% ของคนที่ถูกลอตเตอรี่เยอะๆเนี่ยจะกลับมาจนอีกครั้ง มีใครรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมครับ เขาชื่อ edwincastro เขาเป็นคนที่ถูกลอตเตอรี่มูลค่ากว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ใช่ครับ 2,000 ล้านเหรียญหรือกว่า 60,000 ล้านบาท แต่หลังจากหักภาษี หักค่าโน่นนั่นนี่ เอ็ดวินได้รับเงินจริงๆ แค่ 628 ล้านเหรียญนะครับ 2-3 สัปดาห์ต่อมา เอ็ดวินซื้อแมนชั่นมูลค่า 25.5 ล้านเหรียญที่ฮอลลีวูดฮิลล์ซึ่งมีขนาดกว่า 13,500 square feet และหลังจากนั้นเขาซื้อบ้านอีกหลังสไตล์ญี่ปุ่น มูลค่า 4 ล้านเหรียญที่บ้านเกิดของเขาในแคลิฟอร์เนีย ที่นี่ยังอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมัน ที่เขาซื้อลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลมาด้วย ยังไม่จบแค่นั้น ตอนนี้เขาเพิ่งซื้อแมนชั่นอีกหลัง มูลค่า 47 ล้านเหรียญที่ LA นี่เป็นหลังที่แพงที่สุด มี 7 ห้องนอน 11 ห้องน้ำ พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีทุกอย่างที่ต้องการในบ้าน รวมไปถึงพวกห้องชิมไวน์ บูธดีเจ